ยังอยู่ที่เรื่องของน้องๆเยาวชนนะครับคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอย่างสมมติยุคพวกผมเด็กๆเนี่ยจะได้ยินคำว่าสุจิปุลิ ก็คือ
สุจิปุลิ
หัวใจนักปราชญ์นะครับหนึ่งในการที่เราจะสามารถที่จะพัฒนาความรู้ขึ้นไปได้เนี่ย พื้นฐานสำคัญก็คือเรื่องของการอ่านด้วยนะครับวันนี้จะพาไปดูกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ดีให้กับเยาวชนที่จังหวัดนครพนมเขาปลูกฝังนิสัยรักการอ่านกันอย่างไรไปดูที่มุมข่าวเยาวชนวันนี้ครับ
ทักษะการอ่านถือเป็นทักษะสำคัญที่ใช้ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และที่จังหวัดนครพนมครับก็ได้มีการส่งเสริมทักษะการอ่านทั้งเยาวชนและประชาชนทุกเพศวัยเพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในอนาคต ในโลกที่มีสิ่งต่างๆให้เราเรียนรู้มากมายแต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดการเรียนรู้คือการอ่าน การอ่านไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาทักษะทางภาษาและเพิ่มพูนความรู้เท่านั้นแต่ยังช่วยกระตุ้นจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ซึ่งกศน.หรือสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนครพนมได้เล็งเห็นความสำคัญในการจุดประกายการอ่านหนังสือให้เยาวชนการที่จะเริ่มให้เยาวชนรักการอ่านสามารถเริ่มฝึกได้ตั้งแต่วัยเยาว์โดยเริ่มจากการวาดภาพระบายสีซึ่งเป็นการพัฒนาทักษะการมองเห็นและมีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจระหว่างตัวอักษรกับคำบนหน้ากระดาษ ซึ่งการวาดภาพระบายสีส่งเสริมในด้านความเข้าใจและการจดจำเนื้อหาได้อย่างแม่นยำทักษะทั้งหมดนี้มีความสำคัญในการพัฒนาทักษะการอ่านของเยาวชนที่ถือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตต่อไปในอนาคต เช่นน้องภัทราวชุมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม จุดเริ่มต้นในการมาเป็นอาสาสมัครคือตั้งใจอยากจะส่งเสริมให้คนทุกวัยอ่านหนังสือและปลูกฝังความรักในหนังสือไม่ว่าผู้อ่านจะอยู่ในช่วงวัยใดเพราะตนมีความเชื่อว่าการเรียนรู้สามารถทำได้ทุกช่วงวัยและยังได้ประโยชน์หลายๆอย่าง
อย่างแรกเลยก็ถ้าน้องเข้าไปใหม่แบบชั้นประถมประมาณนี้ก็จะมีหนังสือนิทานอะไรแบบนี้ค่ะมันจะง่ายต่อการพัฒนาความรู้ของน้องค่ะ ถ้าเป็นระดับ มัธยมขึ้นมาอย่างแบบหนูเนี่ยม.3เนี่ยก็จะเป็นความรู้ขึ้นมานิดหน่อย หลายอย่างเลยค่ะหนึ่งได้ความรู้สองก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เลยค่ะสามเนี่ย เราจะได้แบบทำยังไงดีล่ะ ก็มีเพื่อนเยอะเลยค่ะในห้องสมุดอ่ะเพื่อนเยอะเลย
นางกัญญารัตน์แก้วนามชัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม มองว่าสิ่งที่สำคัญในการอ่านหนังสือก็คือสมาธิ ซึ่งจะช่วยให้ผู้อ่านสามารถจดจ่อและจดจำสิ่งที่อ่านได้ดี ตนจึงให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านสมาธิเป็นอันดับแรกๆในการฝึกฝนการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นการนำกิจกรรมต่างๆ มาอยู่ในกระบวนการ เพื่อให้การเรียนรู้ถูกสอดแทรกไปด้วยความสนุกสนาน ก็จะทำให้มีความเพลิดเพลินและสนุกกับการอ่านไปด้วย
ในการเริ่มต้นของการอ่านเราจะต้องมีสมาธิ ห้องสมุดประชาชนของจังหวัดของกศน.จังหวัดนครพนมเรานะคะก็จะนึกถึงตรงจุดนี้โดยเราจะ เสริมทักษะการอ่านให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นพวกระบายสีหรือว่าอาจจะเป็นการทำทุงเพื่อที่จะให้เขานี่มีสมาธิเพิ่มขึ้นแล้วเวลานั้นเขาจะไปอ่านหนังสือหรืออะไรเขาก็จะจดจำในสิ่งที่เขาอ่านได้เขาสามารถคิดทบทวนวิเคราะห์ และเอาไปดำเนินในการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเขาได้ค่ะ
นางสาวอัชรีรัตน์หนูห่วง บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอธาตุพนม ได้บอกว่าทางกระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายในการที่ให้กศน.จัดทำห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด เพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ที่จะส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนชาวตลาด ให้เกิดนิสัยรักการอ่าน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
สมมติว่าแม่ค้าขายผักอย่างเงี้ยเขาก็มาจะสนใจเทคโนโลยีชาวบ้านเพื่อเขาจะไปต่อยอดในการขายว่าทำยังไงให้ สินค้าของเขาเนี่ย พัฒนาแล้วก็มียอดขายที่ดีขึ้นค่ะ อย่างการแม่ค้าขายเค้กอย่างเงี้ยค่ะขายเค้กชิฟฟ่อนอะไรเขาจะมาดูการทำเบเกอรี่หนังสือเกี่ยวกับเบเกอรี่แล้วก็แม่ค้าขายผลไม้ก็จะมาดู เกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะให้สินค้าของเขาทำยังไงเพื่อจะมีการขายที่ดีขึ้นค่ะ
ส่วนนายกิติพงษ์พรหมทอง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาว่าได้มีแนวทางในการส่งเสริมการอ่านมาประยุกต์เข้ากับการฝึกฝนอาชีพ ซึ่งจะใช้การอ่านเป็นตัวนำผู้เรียนรู้ไปสู่การสร้างอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการทำเบเกอรี่ การผลิตเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อเป็นพื้นฐานทักษะให้กับเยาวชน เป็นทางเลือกสำหรับการต่อยอดเพื่อนำไปประกอบอาชีพในอนาคต
ประชาชนหรือว่าเยาวชนอยากจะประกอบอาชีพ อย่างทำขนมเนี่ย สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงชีพได้นะครับเขาก็ต้องอ่านเพื่อจะ ให้เกิดองค์ความรู้นะครับแล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพได้อันนี้คือเป็นการ เขาเรียกว่าส่งเสริมการอ่านเพื่อ ถ้าพูดง่ายก็คือเป็นการบังคับเขาอยากจะมีอาชีพที่ดีแล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับมันก็เลยเป็นการส่งเสริมในเรื่องในลักษณะการอยาก เขาเรียกว่าอยากเรียนรู้นะครับอยากเรียนรู้แล้วก็ทำให้การเรียนโดยที่ ประกอบอาชีพได้นะครับเป็นการศึกษาและประกอบอาชีพได้นั่นก็คือในลักษณะของการเชื่อมโยงเกี่ยวกับอาชีพของกศน.ของเราครับผม
ถ้าเราที่จะ
ด้านนายปิยวิทย์เชิดกลิ่น
เรียนรู้หรือ
ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนครพนม
หาความรู้จากการอ่านเนี่ยเราสามารถที่จะทันคนไม่เป็นตกเป็นเหยื่อ
ได้บอกว่าการส่งเสริมการอ่าน ถือเป็นนโยบายจุดเน้นของสำนักงานกศน.ที่ต้องผลักดันให้เยาวชนและประชาชนได้รับรู้และเข้าใจในการอ่าน พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญในการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือสื่อดิจิตอลต่างๆ ซึ่งทางกศน.ก็มีการผลักดันเยาวชนส่งเสริมการอ่านที่ใช้วิธีการบอกต่อกันแบบเพื่อนต่อเพื่อน เพื่อให้เยาวชนสามารถลดกำแพงและเข้าถึงการอ่านได้ง่ายขึ้น อันจะส่งผลให้เยาวชนมีสติปัญญาและนำพาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ครับก็อยากให้ฝากน้องๆว่านะครับนอกเหนือจากอ่านเพื่อความรู้แล้วนะครับเรายังอ่านเพื่อให้ทันต่อโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมิจฉาชีพอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราที่จะเรียนรู้หรือ หาความรู้จากการอ่านเนี่ยเราสามารถที่จะทันคนไม่เป็นตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพต่างๆรวมทั้งเราสามารถที่จะไปเพิ่มพูนความรู้เพื่อที่จะ ไปเรียนต่อในระดับสูงๆขึ้นนะครับซึ่งการอ่านก็ยังเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่จะทำให้น้องๆประสบความสำเร็จในการเรียนการสอนนะครับรวมถึงที่จะไปประกอบอาชีพต่างๆก็เหมือนกันซึ่งเรามีแหล่งความรู้มากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องสมุดประชาชนจังหวัดห้องสมุดประชาชนอำเภอ ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้รวมทั้งสื่อต่างๆที่ทางกศน.ต่างๆเรามีทั้ง เว็บไซต์นะครับ Facebook Live ต่างๆเนี่ยซึ่งเราสามารถที่จะหาความรู้จากสิ่งเหล่านี้ได้นะครับซึ่งว่าเป็นช่องทางที่หลากหลายสามารถที่จะเข้ามาดูได้แล้วก็อยากฝากให้น้องๆทุกคนนะครับได้มา ช่วยกันนะครับร่วมกันนะครับเพื่อที่จะทำให้การอ่านของเราเนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับ
และการอ่านถือเป็นเพียงประตูบานแรกของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นทักษะที่รอการต่อยอดและพร้อมพัฒนาต่อไปในอนาคต วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ พิรินิจพรมมา ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงาน